ศูนย์ S D หนึ่ง แปด i xline ค่ะ
ค่ะมาเลยคุณค้า สิบห้าจุดสิบห้า ด้วยลายคันนี้คุณค้าแผ่นเพจค่ะชำรุดนะคะตัวรถคันนี้นะคะตัว Auto Safety Care Plus มีให้ค่ะ ตรวจสอบสภาพตัวรถกันก่อนได้เลย ราคาเริ่มต้นที่ สองแสนแปดหมื่น บาท
รับไปเลยไหมคะ
มีไหมคะเปิดเข้าระบบกันก่อนได้เลยค่ะ
เรียนเชิญได้ค่ะ
มาค่ะคุณลูกค้าคะ
สองแสนแปดหมื่นค่ะ
ราคานี้ไปได้แน่นอนคุณลูกค้าเปิดไวขายไวเลยนะคะจังหวะดีๆราคาเปิดรับไป
ใช่แล้วค่ะมาตราคาเปิดได้
คุณลูกค้าเข้ามาแล้วอยากชมแสดงเพิ่มเติมพิมพ์แจ้งเลย
คันนี้สภาพโครงสร้างยัง ห้า ดาวนะคะคุณลูกค้า
มาดูมาชมค่ะคุณลูกค้ามาดูมาชมแล้วรับไม้เปิดราคาได้อีกคุณลูกค้าขามา เลย
Auto Safety Car Plus ก็มีให้ออนไลน์
มาแล้วขอบพระคุณค่ะออนไลน์เข้ามาดูมาชมหลายท่านแล้วนะสู้ต่อขยับราคาไปต่อได้อีกแน่นอนคุณลูกค้าราคาไปได้มาเลยค่ะสองแปดสี่ที่ออนไลน์ไปแล้วค่ะสองแสนแปดหมื่นหกพันราคาออนไลน์สองแสนแปดหมื่นหกพันราคาไปแล้วสองแสนแปดหมื่นหกพันบาทสู้ต่อขยับราคาให้ไวเลยนะสองแสนแปดหมื่นแปดพันราคาไปค่ะสองแปดแปดราคาไปแล้วสองแสนแปดหมื่นแปดบาทค่ะสองแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าสิบค่ะสองเก้าศูนย์ราคาไปแล้วสองเก้าศูนย์ราคาออนไลน์สองแสนเก้าหมื่นบาทสองแสนเก้าหมื่นบาทสองพันค่ะสองแสนเก้าหมื่นสองพันสองแสนเก้าหมื่นสองพันบาทนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นสองบาทนับสองสองแสนเก้าหมื่นสี่พันราคาไปแล้วสองแสนเก้าหมื่นสี่บาทนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นหกพันราคาไปค่ะสองแสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นหกพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นบาทราคาออนไลน์นะคะสู้ต่อเคลมราคาได้อีกคุณลูกค้าสู้ได้ต้องบิดให้ไวค่ะแปดพันราคาเปลี่ยนค่ะสองสามแสนบาทราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสามแสนบาทราคาออนไลน์สามแสนบาทสามแสนบาทนับหนึ่งสามแสนบาทนับสองสามแสนบาทสู้ต่อไหมคะสองพันราคาเป็นค่ะสามแสนสองพันราคาเป็นแล้วสามแสนสองพันบาทนับหนึ่งสามแสนสี่พันค่ะสามแสนสี่พันนับหนึ่งสามแสนสี่พันนับสองสามแสนบาทสู้ต่อได้อีกคุณลูกค้ามาอีกไหมคะหกพันราคาไปต่อค่ะสามแสนหกพันราคาไปแล้วสามแสนหกพันนับหนึ่งสามแสนหกพันนับสองสามแสนหกบาทณขณะนี้ที่ออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สามสามหนึ่งนะคะแปดพันราคาออนไลน์ค่ะสามแสนแปดพันนับหนึ่งสามแสนแปดพันนับสองสามแสนบาทที่ออนไลน์ค่ะหนึ่งหมื่นค่ะสามศูนย์ราคาไปแล้วสามแสนบาทนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นบาทนับสองสามแสนบาทเชื่อไลน์นะคะขณะนี้หมายเลขสามศูนย์สองสี่สี่ค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะสู้ต่อขยับราคาได้เลยคุณลูกค้าสามแสนหนึ่งหมื่นสองบาทค่ะสี่พันค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นสี่บาทนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นสี่บาทเชื่อไลน์นะคะหมายเลขสามศูนย์สามสามหนึ่งค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันราคาไปแล้วค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นบาทเชื่อไลน์สามศูนย์เก้าหนึ่งสามสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทนับสามขายค่ะ
ออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ค่ะ น้ำหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ค่ะ น้ำหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ น้ำหนึ่ง นับสอง น้ำหนึ่งออนไลน์ค่ะ น้ำหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ค่ะ น้ำหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ น้ำหนึ่งนับสอง น้ำหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ค่ะ น้ำหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ น้ำหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ น้ำหนึ่ง นับสอง ตลกขายที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะอะไรได้ไป สามศูนย์เก้าหนึ่งสาม สามศูนย์เก้าหนึ่งสาม ประมูลได้ไป สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทขอบพระคุณค่ะ